การสวดมนต์ไหว้พระนี่มีอานิสงส์มหาศาล ถ้าบ้านใด สวดมนต์ไหว้พระอยู่เสมอ เทพเจ้าจะสิงสถิต เหมือนอย่างวัดอัมพวันขอเจริญพร เทวดาต้นพิกุลมาชวนแม่ชีสวดมนต์1 ปีสวดได้หมดโดยแม่ชีอ่านหนังสือไม่ออกเลย สวดมหาเมตตาใหญ่ แม่ชีได้หมดเลยทั้งพุทธคุณธรรมคุณทั้งคุณพางมกาได้หมด นี่ไตเติ้ลให้ท่านฟังว่าการเจริญพุทธมนต์ทำให้เทพเทวาอารักขา ทุกแหล่งล่าบ้านนั้นจะเป็นสิริมงคล ถ้าสวดมนต์ไหว้พระ การสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยไม่จำเป็นต้องศาสนาพุทธ ศาสนาไหนเขาก็สวดมนต์ไหว้พระทั้งนั้นแต่พระของเขา ต่างคนต่างนับถือพระเอาเช่นเป็นอิสลามก็สวดมนต์ไหว้พระ สวดตามแบบของเขา ส่วนคริสต์ก็สวดมนต์ไหว้พระพระของเขา แต่ส่วนพุทธแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระคือพระของเรา เหมือนกัน อย่าไปว่าอะไรกันถึงคุณหนูเนี่ย จะเป็นอิสลาม คุณหนู จะเป็นคริสต์ก็สวดมนต์ได้ ให้ตั้งใจสวดนะ ตั้งใจสวดคืออะไรหนึ่ง ทำอะไรทำด้วยความตั้งใจ สองทำด้วยความเคารพ สามทำด้วยจิตสงบ สี่ทำด้วยความถูกต้อง อาจจะมีคนสงสัยอยู่ข้อหนึ่งทำด้วยความเคารพแบบไหนหนึ่งเคารพตัวเอง พูดแล้วต้องทำอย่าคำพูดไปทิ้งสองเคารพสถานที่ เคารพสถานที่เขา แล้วเคารพอะไรเคารพหลักกติกานัดหมายเคารพอะไรเคารพกฎหมายบ้านเมืองเขา สามทำด้วยความ ทำด้วยจิตสงบ ถ้าจิตวุ่นวายฟุ้งซ่านทำอะไรไม่สำเร็จ สี่ทำด้วยความถูกต้อง นี่การสวดมนต์นี่จะเกิดอย่างนี้ จะเกิดด้วยความเคารพตัวเอง จะต้องพูดจริงทำจริงไม่ละหลวมหล่อแหละเหลวไหลแน่นอน การเจริญพุทธมนต์นี่การสวดมนต์นี่ขอฝากไว้ และแต่ศาสนาสวดอะไรก็ได้ เขาจะสวดอะไรก็ได้แต่ศาสนาพุทธ ของเราก็มีสวดอย่างหนึ่งไม่มีอะไรดีเท่าพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุมกาอิติปิโสภควา สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุมกาเสร็จแล้ว ก็สวดพุทธคุณเท่าอายุเกินหนึ่ง ทำไมต้องเกินด้วยก็ขอเจริญพรว่าเกินเนี่ยเป็นกำไร อย่าขาดทุนถ้าขาดทุนแล้ว ทำอะไรไม่ขึ้น ทำอะไรให้เกินว่าคนจีนเขาบอกว่า เอาหลวงพ่อนะทางอะไรเหลือกินเหลือใช้รวยรวย ถ้าขาดทุนมันไม่รวย สวดให้เกินส่วนเกินนี่เอาแผ่เมตตาได้ ขอฝากญาติพี่น้องไว้อันหนึ่งก็คือ พ่อแม่ ลูกเรียนหนังสืออยู่อเมริกา เจเลกเสอยู่รัฐออสเตรเลียจะไม่เรียนแล้วพ่อแม่สวดมนต์ไหว้พระเผามตาครับสวดพุทธคุณเท่าอายุเกินหนึ่ง แล้วก็แผ่เมตตาให้ลูกอยู่อเมริกาบัดนี้ลูกเป็นด็อกเตอร์แล้ว นี่อานิสงส์เอาง่ายๆให้เห็นจ้ะแล้วมีตัวหลักฐานยืนยัน แล้วก็ลูกผอ.ชัยสิทธิ์กายคุณาสาย ศิรินีผอ.โรงเรียนสงวนหญิงสุพรรณบุรี ลูกไปต่อปริญญาโทที่อเมริกา ลูกอาจารย์ชัยสิทธิ์โรงเรียน สาวิทพนิชการสุพรรณบุรี อาตมาบอกว่าเอาหนู ไปต่อปริญญาโทนะ ไม่พอปีกลับมาจบ หนึ่งขอบิณฑบาตต้องไปอยู่คนเดียว อย่าอยู่กับเพื่อนไม่ได้ สอง สวดมนต์ภาวมกา สามนั่งเจริญวิปัสสนาแผ่เมตตาให้ครูอาจารย์ เท่านี้พอแล้วดูซิมันจะจบไหม เขาก็ปฏิบัติตามพอปฏิบัติตามแล้วไปยังไง ได้ความว่าครูมาติววิชาให้ แนะแนวทางเขียนวิทยานิพนธ์ให้เสร็จจบ9 เดือนกลับมาแล้ว นี่อานิสงส์